สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน MySQL แปด ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่เราจะ unnest ตัว JSON array คือพูดง่ายๆ เอาตัว JSON array เนี่ยแตกออกมาเป็นสมาชิก หนึ่ง ตัวก็ออกมาเป็น หนึ่ง แถวเริ่มต้นมาเดี๋ยวผมให้ดูตัวข้อมูลที่ผมใช้ก่อนแล้วกัน ในนี้เนี่ยตัวฐานข้อมูลโปเกมอนนะผมเลือกไว้แล้วก็คลิกขวา Run MySQL Query ในที่นี้ผมใช้ตัว Visual Studio Code ทำงานร่วมกับตัว extension ที่ชื่อว่า MySQL สำหรับเทคนิคการติดตั้งใช้งานเบื้องต้นมาดูได้ที่คลิปมุมบนขวามือนะฮะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูโครงสร้างของตารางก่อน ผมเลือกไว้แล้วก็คลิกขวา Run Query จะกด Ctrl Alternate E ก็ได้อ่าผม run ตัวนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างข้อมูลในตารางก็มีอยู่ สี่ คอลัมน์ มี ไอ ดี เป็น integer ตัว name เป็น JSON type เป็น JSON base ก็เป็น JSON อ่ะมาดูหน้าตาข้อมูลจริงๆดีกว่า เลือกไว้กด Ctrl Alternate E อ่ะอย่างเช่น อันนี้ข้างในเป็นหน้าตาของข้อมูลนะครับ ผมให้ดูแค่ สิบ ตัวแรกอ่ะคราวนี้มาโฟกัสตัวนี้ตัวที่เป็นตัว type ตัว type เนี่ยข้างในเก็บเป็นตัว JSON array อย่างเช่น หากผมต้องการที่จะนับว่าแต่ละ type นะครับในฐานข้อมูลโปเกมอนเนี่ยมีกี่ตัวอย่างเช่น อยากรู้ว่า grass เนี่ยมีตัวโปเกมอนทั้งหมดกี่ตัว poison มีกี่ตัว fire มีกี่ตัว flying water พวกนี้เนี่ยเราจะทำยังไงงั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องแตกตัวนี้นะครับ อย่างเช่นของตัวแรกเนี่ยตัวบาลบาซอร์ตัวนี้นะครับ เราจะแตกตัวนี้ออกมาเป็น สอง บรรทัด อย่างเงี้ยเรียกว่าการ unnest อ่ะคราวนี้มาดูวิธีการทำนะครับ อันนี้เราจะใช้ตัวฟังก์ชันที่ว่า json_table ที่อยู่ในตัว MySQL แปด นะครับอ่ะคราวนี้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเลือกข้อมูลแบบนี้ก็คือมีคอลัมน์ ไอ ดี โชว์ให้ดู แล้วก็ name ที่เป็นภาษาอังกฤษ extract ออกมาเป็น text ธรรมดา แล้วก็ตัวคอลัมน์ type แล้วก็ตัว v ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับแล้ว v ตัวนี้มาจากไหน มันไม่ได้อยู่ในคอลัมน์อันนี้ v ตัวนี้เป็นผลมาจากตัว json_table นะครับ งั้นมาดูแค่ตรงนี้กัน ตรงนี้ผมเลือกแล้วก็บอกว่า from Pokemon เนี่ยก็คือตาราง แล้วผมก็บอกว่าเนี่ย comma ตัวนี้ก็คือตัว cross join ตัวนี้เนี่ย แล้วก็บอกว่าเป็น json_table แล้วก็ผมบอกว่าต้องการแปลงตัว type คือจะสร้าง json_table จากคอลัมน์ชื่อว่า type ตัวนี้ แล้วก็ใน type เป็น array ผมก็บอก path แบบนี้นะครับ ก็คือตัวดอลลาร์เนี่ยก็คือแทนตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ตัว star ก็คือสมาชิกแต่ละตัวใน array แล้วผมก็ว่าผมจะสร้างคอลัมน์ชื่อว่า v เพราะฉะนั้นคอลัมน์ v ตัวนี้ก็คือตัวที่จะแสดงออกมาตรงนี้นั่นเอง และให้เป็น variable character ความยาวสูงสุด ยี่สิบ แล้วก็ path ข้างในเนี่ยเราบอกแค่ดอลลาร์เฉยๆ ซึ่งตัวนี้มันก็จะแทนสมาชิกแต่ละตัวที่อยู่ข้างใน เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าผมรันอันนี้เนี่ย เลือกไว้กด Ctrl Alternate E สิ่งที่ผมได้กลับมาดูนะครับ คอลัมน์ สาม อันแรกตรงนี้เนี่ยก็คือ ไอ ดี name แล้วก็ type แล้วก็เนี่ยคอลัมน์ V สังเกตนะครับ พอเรา unnest ออกมาเนี่ย อย่างเช่น Bulbasaur เนี่ย ตัวเขาเองเป็น สอง type ก็คือเป็น grass กับ poison เพราะฉะนั้นตัว V ก็คือ grass ออกมาบรรทัดหนึ่ง poison ออกมาบรรทัดหนึ่งแบบนี้ งั้นพอเราทำอย่างนี้ได้เราสามารถเอาผลลัพธ์ตัวนี้นะครับ เราก็ไปเขียนชุดคำสั่งเขาแล้วก็ group by ตัว V ตรงนี้ คราวนี้เราจะเอาผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ มาเก็บไว้ในตัว common table expression นะครับ ย่อว่า ซี ที อี เนี่ย เทคนิคก็เป็นอย่างนี้ ผมก็ใช้ชุดคำสั่ง select เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ผมไม่ต้องการข้อมูลพวกนี้ละ ผมต้องการแค่ตัว V ตัวนี้ตัวเดียว คือง่าย copy code อันนี้มาเลย แล้วก็ตัดตัวข้างหน้านี้ทิ้งนะ อันนี้ก็ from Pokemon JSON ตรงนี้เหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ ซึ่งพอเราได้ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูทีละขั้นดีกว่า เราจะทำคล้ายๆกับเป็นตารางพักไว้ก่อน แล้วก็ select star from ตัว T อันนี้ก็คือสร้าง common table expression โดยที่เอาผลลัพธ์ตรงนี้มาเก็บตั้งเป็นชื่อตัว T นะครับ แล้วเราก็รันดูนะฮะ Control Alternate E นะครับ เราจะได้เป็นข้อมูลแบบนี้ออกมา ซึ่งข้อมูลตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะไปใส่ตัวเนี่ยเขาตัวนี้ แล้วก็ตั้งชื่อว่า frequency จากตาราง T group by ตัว column V ซึ่งมีคอลัมน์เดียวของเรา แล้วก็ order by frequency แล้วก็ให้เรียงจากมากไปน้อย อ่า ผมรันตัวนี้ให้ดูนะครับ Control Alternate E เราก็จะได้เนี่ยโปเกมอนที่เป็นแบบ water เนี่ย อยู่ใน type water มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตัว normal หนึ่งร้อยเก้า ตัว flying เก้าสิบแปด แบบนี้นะ อันนี้ก็คือเทคนิคการประยุกต์ใช้ตัว JSON table เพื่อแตกตัวสมาชิกของ array นะครับออกมา ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถทำการประมวลผลข้อมูลในสไตล์แบบ group by พวกนี้ได้เอาละครับสำหรับตัวอย่างเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ